สวัสดีครับ ผมนายปิยเกียรติ ศรีศาลา รหัสนักศึกษา ห้าสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหกสองหนึ่งศูนย์เก้าหนึ่ง นะครับ วันนี้ผมจะมาทำชิ้นส่วนจักรยานที่ชื่อว่าตะเกียบคู่หน้านะครับ โดยชิ้นงานเมื่อสำเร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วจะมีลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าครับ เริ่มจากสร้างชิ้นงานใหม่ ใช้คำสั่ง new ครับ เลือกประเภทเป็น part นะครับ จากนั้นเราจะทำการสเก็ตชิ้นงานก่อนนะครับ ไปที่ sketch ครับ เลือกคำสั่ง sketch เราจะสเก็ตในส่วน top plane นะครับ เริ่มแรก เริ่มจากสร้างวงกลมขึ้นมาหนึ่งวงนะครับ ให้มีเส้นผ่าศูนย์กลาง สามสิบสามมิลลิเมตรนะครับ เสร็จแล้วกดโอเคครับ ต่อมาทำการ extrude นะครับ ไปที่ extruded boss base นะครับ เราจะ extrude แบบ blind นะครับ extrude ออกมา สิบมิลลิเมตร เลือก reverse direction กดโอเคครับ หลังจากนั้นเราก็จะสเก็ตอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปที่คำสั่ง sketch ครับ เลือก plane ในส่วนนี้นะครับ ใช้คำสั่ง circle นะครับ สร้างวงกลมขึ้นมา ให้มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบมิลลิเมตรนะครับ เสร็จแล้วกดโอเคครับ ทำการ extrude ขึ้นมานะครับ เป็นความยาว หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรครับ เสร็จแล้วกดโอเค และทำการสเก็ตอีกครั้งนะครับ ที่เลือก plane เป็น plane นี้นะครับ สร้างวงกลมขึ้นมา ให้มีขนาดของวงกลม สิบสี่มิลลิเมตรนะครับ กดโอเค ทำการ extrude ขึ้นมานะครับ extrude ขึ้นมา ยี่สิบห้ามิลลิเมตรนะครับ เสร็จแล้วกดโอเคนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ออกมา ต่อมาจะทำการ chamfer นะครับ ไปที่คำสั่ง chamfer ครับ เลือกจุดที่จะ chamfer ให้มีความยาว หนึ่งจุดสองห้ามิลลิเมตรนะครับ มุม สี่สิบห้า องศานะครับ เสร็จแล้วเลือกจุดที่จะ chamfer จุดนี้นะครับ จะเป็นแบบนี้ เสร็จแล้วกดโอเคครับ จากนั้นจะทำในส่วนด้านล่างกันนะครับ กด Space Bar ครับ เลือก Bottom ครับ เราทำการสเก็ตในส่วนด้านล่างนะครับ ไปที่ Sketch ครับ เลือก plane เป็น plane นี้นะครับ สร้างวงกลมขึ้นมาหนึ่งวง ขนาด diameter ยี่สิบแปดมิลลิเมตรครับ เสร็จแล้วกดโอเคครับ ต่อมาทำการ extrude นะครับ ไปที่ extruded boss base ครับ extrude ออกมา หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิเมตรครับ เสร็จแล้วกดโอเคครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ต่อมาเราจะทำการสร้างส่วนที่ยึดกับล้อนะครับ โดยเริ่มต้นเราจะทำการสร้าง plane ขึ้นมาใหม่นะครับ โดยเราจะเริ่มจากการสเก็ตเส้น reference ก่อนนะครับ ไปที่คำสั่ง sketch ครับ เลือก sketch เลือก plane plane นี้นะครับ สร้างเส้น center line ขึ้นมา แล้วกดโอเคนะครับ ต่อมาเราก็จะทำการสร้าง plane มาใหม่นะครับ โดยการออกจากการสเก็ตก่อนนะครับ ไปที่ Feature ครับ เลือก Reference Geometry นะครับ เลือก Plane ครับ เลือกเส้น Reference ของเราก่อนนะครับ เป็นเส้นนี้นะครับ และเลือกเส้นพื้นที่ตั้งฉากของเราก็คือหน้านี้นะครับ จะเป็นแบบนี้เป็น Fully Defined เรียบร้อยแล้ว ก็กดโอเคครับ จะเป็นแบบนี้ขึ้นมา ต่อมาทำการ sketch ในส่วนของ right plane นะครับ ไปที่ right plane ครับ ปรับเป็น normal to ทำการ sketch นะครับ โดยไปที่คำสั่ง sketch ครับ เลือก plane เป็น plane หนึ่งครับ plane ที่เราสร้างขึ้นมาใหม่ ทำการสร้าง sketch ขึ้นมานะครับ sketch เป็นรูปแบบคร่าวๆออกมานะครับ นี้มีความยาว สิบแปดมิลลิเมตรครับกด A นะครับ เพื่อทำให้เป็นเส้นโค้งได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็ปิดมุมนะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้วกดโอเคครับ ต่อมาจะทำการกำหนดขนาดนะครับ ไปที่ Smart Dimension ครับ กำหนดตรงนี้เป็น สาม มิลลิเมตรครับ เส้นโค้งนี้มีรัศมี ห้า มิลลิเมตรครับ และมุมระหว่างตรงนี้กับตรงนี้นะครับ เป็น ยี่สิบแปด มิลลิเมตรครับ นี้ก็เป็น สาม มิลลิเมตรเหมือนกันนะครับ และมุมระหว่างจุดนี้กับชิ้นงานนี้เป็น สิบเก้า มิลลิเมตร สิบเก้า องศานะครับและความยาวตรงนี้นะครับ เป็น ยี่สิบห้า มิลลิเมตรครับเราจะทำตามเราจะทำการปรับให้เข้าที่นะครับลองดูใหม่นะครับ ก็เราจะกำหนดขนาดที่จุดนี้เป็น ยี่สิบห้า มิลลิเมตรครับ และรัศมีตรงนี้เป็น สาม มิลลิเมตรครับ ต่อมาก็จะกำหนดความสัมพันธ์ของเส้นแต่ละเส้นนะครับ โดยผมจะให้เส้นนี้กับเส้นนี้ขนานกันครับต่อมาผมจะกำหนดมุมตรงนี้นะครับ เป็น สิบเก้า องศาเหมือนเดิมนะครับ ได้เป็นลักษณะนี้ออกมา เมื่อกำหนดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดโอเค ต่อมานะครับ เราจะทำการ extrude นะครับ ไปที่ Feature ครับ เลือก Extruded Boss Base ครับ เราจะ extrude แบบ blind นะครับ extrude ออกมา แปด มิลลิเมตรครับ เลือก reverse direction นะครับ เสร็จแล้วกดโอเคครับ ได้เป็นลักษณะแบบนี้ออกมา หลังจากนั้นเราจะทำการ fillet งานนะครับ ไปที่คำสั่ง fillet ครับ เลือก radius ของการ fillet เป็น สาม นะครับ ทำการ radius ในส่วนต้องการก่อนนะครับ เสร็จแล้วกดโอเคครับ fillet อีกครั้งนะครับ ไปที่ fillet ครับ เลือกเป็น หนึ่ง มิลลิเมตรนะครับ ทำการ fillet ในส่วนที่ต้องการนะครับ นี้นะครับ แล้วกดโอเคครับ เสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมาเราจะทำการใส่สีกับชิ้นงานนะครับ ทำการ select all ครับ โดยกด control A ครับ แล้วเราให้เราไปที่ Appearance ครับ โดยเราจะใส่สีเป็นเลือกเป็น Paint นะครับ เลือกในหัวข้อคาครับ จะใช้สี Gloss Red ครับ ก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็เสร็จสิ้นสำหรับชิ้นงานนี้นะครับ ชิ้นงานที่ชื่อว่าตะเกียบคู่หน้านะครับ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะทำการเซฟนะครับ ไปที่คำสั่งเซฟครับ เซฟในชื่อชิ้นงานตะเกียบคู่หน้านะครับ เสร็จแล้วกดเซฟครับ เป็นอันเสร็จสิ้นสำหรับชิ้นงานนี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณมากครับ